ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอห่อไม่แน่น มันก็จะออกมาไม่สวย สลัดโรลนี้ต้องแน่นอย่างเดียว เพราะฉะนั้นครูจำเป็นจะต้องจับมือเธอห่อให้เป็นให้ได้ ครูก็ไม่เก่ง เพราะครูก็ไม่ได้ชำนาญ แต่ครูรู้ว่าขั้นตอนวิธีการยังไง หลุดทำไม่ได้ไม่แน่ใจไปดูใน YouTube การห่อมีเยอะแยะไป ศึกษาจากของจริงวันนี้แล้วก็ไปดูเขาห่อทำบ่อยๆทำเนี่ย78 บาททำได้เกือบ100แผ่น เธอก็มันได้เยอะแยะไป โอเคไหมคะ ตอนนี้เธอมาดูสีสัน ขาว เขียว ส้ม น้ำตาล โอเคไหม ออกมาแล้วจิ้มกับน้ำสลัดสารพัดว่าเราจะขายน้ำสลัดอะไรให้ลูกค้าเลือก เพราะนั้นหัวใจของครูวันนี้นะคะ คือการทำน้ำสลัด นักเรียนเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ยากเลยแล้วสูตรครูแดงเป๊ะมาก แล้วก็ยืดได้หยุ่นได้ เธอใส่น้ำมากไป เธอก็เติมลดไปอะไรแบบนี้เพราะนั้นครูคิดว่าน้ำสลัดของครูทุกคนผ่านไหมคะ ผ่าน แล้วทุกคนก็พยักหน้ายอมแล้วเฮ้ยรสชาติมันเป๊ะมากว่ะโทริยากิก็อร่อยนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นอย่าใช้เวลาให้เสีย เหล็กกำลังร้อน เย็นที่เข้าห้างซื้อทำเลย โอเคไหมแช่เย็นได้นะคะ แช่เย็นได้ น่ารักจังเลย เรียนรู้ให้เป็นอ่ะ เอาน้ำมาอีกลูก เอาน้ำใส่มาอีก การทำงานใด ๆ ก็แล้วแต่ของทุกอย่างต้องพร้อมและใกล้มือ พร้อมที่จะใช้งาน ส่วนมะเขือเทศตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสลัดโรลเอาออกไป ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีโบด้วยนะคะ โบก็คือเอานี่ใส่ เอานี่ใส่ เอานี่ใส่ เอานี้ใส่ โอเคไหมเอาไว้ก่อน เรากำลังจะเรียนโรลนะคะ ครูจะห่อให้ทุกชนิดเลย ให้นักเรียนเห็นว่ามันยากนะห่อที่1ห่อที่2ห่อที่3ห่อที่4โอเคไหมบอกก่อนครูไม่เก่งนะ ก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อย แต่ทำได้ นักเรียนดูนะคะ ตรงเนี้ยให้เธอจำไว้ว่า อย่าวางที่ใกล้น้ำจะอันตรายมาก เพราะถ้าเขาเจอน้ำปั๊บเขาจะเหนียวเลย ดูนะคะ ขั้นตอนที่1
ดูครูแดงห่อสลัดโรลนะ
วาง นะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็ แผ่นปอเปี๊ยะมาแช่น้ำ แล้วก็วางผัก
หนึ่ง สอง สาม น้อยไป ก็เติม
ข้างหลังอ่ะต้องข้างหลัง
ก็เติม เอง ได้หมดเนี่ยมือครูยังสั่นนะครูยังไม่เขาเรียกอะไรอะ เหมือนมันเหนื่อย ค่ะ
อันนี้เอาวางละนี่ก่อน มีแล้ว ท่านเอาชามสาหร่ายออกมา เอามีดสดไป เอาชามสาหร่ายออกมา
เห็นไหมไม่ใช่ว่าดีนะลูก
ให้ดูตัวอย่างเดียวพอแล้ว
หาถาด ไม่ได้หาอะไรถาดมาเร็ว
ขอกล่องใบครับ
อ่า
มีไหม จานแช่น้ำ
เห็นไหมคะ
อันนี้ก็
ตอนนี้มันอย่างนี้นะคะนักเรียนดูนะคะเริ่มใหม่นะคะ ลงมา ไม่ได้เลยนะคะ ตึงตึง วาง ถ้าเป็นแผ่นเมี่ยงเก่าเขาจะซึมน้ำละ นะคะ นักเรียนดูให้ดีนะทำให้ได้ทำให้ได้ เธอจะใส่อะไรก็ได้ไม่ว่าขึ้นอยู่กับเธอขายอะไรนึกออกไหมคะ นี่วิธี ดึงเข้าหาตัวเนี่ย ไม่ใช่ง่ายนะลูก ครูเองยังไม่ชำนาญเลยครูบอกก่อน ครูแดงไม่ใช่เก่งซะทุกเรื่อง ห้ามดึงเข้าหาตัวเพราะมันไม่มาหรอก แต่ปัญหาก็คือว่าเขายังไม่นิ่ง นึกออกไหม เราก็วางเขาไว้เดี๋ยวเขาจะนิ่งเองดึงมา เราจะต้องมีถาดแบบนี้แน่นอนดูใหม่นะลูกดูใหม่เนี่ยเราให้เขานิ่มแล้วเห็นไหม เนื่องจากแผ่นเมี่ยงเนี่ยเขา แสดงว่าห่อนี้ของครูเนี่ยเป็นของเก่า เดี๋ยวครูจะหั่นให้ดู นะเริ่มนิ่ม เริ่มสตาร์ทจากผัก ผักเนี่ยนะคะให้วางปลาย ไม่ง่ายนะลูกครูถึงบอกว่าครูจะต้องจับมือพวกเธอทำ ดูนะลูก นักเรียนเงียบเนี่ยสนใจนะครูชอบนะคะให้เขาชนกันอย่างนี้นะลูกเธอจะใส่อะไรก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องหนึ่งหนึ่งนึกออกไหมคะ เธออยากจะใส่อะไรก็ได้ นึกออกไหมคะ นะ ดูนะคะ ไม่ง่ายนะลูกครูบอกก่อน ไม่ใช่ของง่าย
น้ำจิ้มก็มีนะ
เห็นไหมเนี่ย
มาให้สุนันท์กินเลย
เห็นไหมคะ ก็หั่นครึ่ง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอเคนะตอนนี้พอวิธีเนี้ยเราต้องเริ่มลงกล่องเลย เอาใหม่นะ นี่ครูจะเอาสาหร่ายนักเรียนดูนะคะ ดูสาหร่าย การที่จะใช้สาหร่ายนะคะ มันจะอยู่สุดท้าย เพราะว่าเวลาห่อเนี่ยเขาจะเห็น พอเข้าใจไหมคะ พอเข้าใจไหมคะ พอเข้าใจไหมลูก พอเข้าใจไหม ไม่หมูนะ ไม่หมูครูบอกเลยว่าไม่หมู เธอไม่ต้องใส่ตามครูนะ เอาที่เธอต้องการอยากกินอะไรเธอก็ใส่ อันนี้โอเค
ถ้าเป็นสาหร่ายต้องใส่ก่อน
ปึ๊บ ใช่ใช่
เพื่อให้เห็น
ใช่ ถูก เป็นคำถามที่ดีมาก เห็นไหมคะนักเรียน เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยเขาจะเหนียว ไม่สามัคคีเลย เชื่อหรือยังคะว่าไม่หมู
ผักล้วนๆไม่หมู
โอเคไหมคะ คิดว่าพอทำได้ไหม
ไปหยิบจาน
เอาใหม่